สวัสดีครับวันนี้ล้านหนึ่ง พาเที่ยวนะครับก็อยู่ที่ฝายหลวงนะครับ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินใหม่นะครับของอำเภอพบพระนะครับตำบลวะเล่นะครับวันนี้รายการล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับจะพา คุณผู้ชมนะครับมาชมภาพบรรยากาศที่ฝายหลวงนะครับ เราไปกันครับวันนี้ เนาะวันนี้น่าจะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะครับ เราไปชมกันครับภาพบรรยากาศ สงกรานต์นี้เจอกันนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ บ้านวาเล่นะครับตำบลพบพระอำเภอ พบพระจังหวัดตากนั่นเองนะครับ เดี๋ยวร้านหนึ่งจะพาไป ชมฝั่งโน้นนะครับก็ เป็นฝั่งพม่านั่นเองนะครับก็สามารถที่เราจะนะครับก็มีจุดถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวพาจะพาข้ามสะพานไม้ไผ่นะครับ แต่ที่จริงข้ามตรงโน้นก็ได้นะ ตรงโน้นแต่ ร้านหนึ่งไม่มั่นใจเพราะว่าใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับก็เลยมันต้องมาข้ามตรงนี้นะครับไป ร้านหนึ่งจะพาไปเที่ยวฝั่งพม่ากันว่าฝั่งโน้นมีอะไรขายบ้างนะครับอ่ะ ตอนนี้ร้านหนึ่งอยู่ ต่างประเทศแล้วนะครับอยู่ประเทศเมียนมานั่นเองนะครับฝั่งโน้นนะครับเป็นฝั่งไทยนะครับเนี่ยครับที่มองเห็นโน้นนะครับเป็นฝั่งไทย แต่ตอนนี้ร้านหนึ่งข้ามมา ประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ มีอะไรขายบ้างไปดูกันครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีของขายนะครับมี อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะมา หมูกระทะ อ๋อหมูกระทะเป็นแบบนี้เหรอ นะเห็นไหมครับหมูกระทะฝั่งนี้นะ ฮะ อ๋อไม้ละหนึ่งบาทอ๋อไม้ละหนึ่งบาทนะครับเห็นไหมครับไม้ละหนึ่งบาท อ่ามาเที่ยวได้นะครับแล้วก็ลองมาชิมดูนะครับหมูกระทะ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีเนี่ยครับมีพริก นะมีแตงโมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับระหว่างข้ามไปฝั่งไทยกับ ฝั่งเมียนมานั่นเองนะครับตอนนี้น้อง ผมสวยมากเลยผมสวยมากเลย น้ำน่าเล่นมาก ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้ชมภาพสวยๆนะครับที่ ฝายหลวงนะครับวันนี้รายการล้านหนึ่งพาเที่ยวนะครับก็เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ สงกรานต์นี้นะครับไม่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับมาเที่ยวที่อำเภอพบพระนะครับ อ่าเนี่ยครับเห็นวิวสวยๆแล้วก็น้ำเย็นๆนะครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับไวต้าไว้นะครับอิมูเอลนะครับอิมูเอลสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับแดดร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับไวต้าไวอิมูเอลนะครับอ่าสนใจสินค้านะครับ โทรได้เลยนะครับเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปแล้วนะครับ